สวัสดีครับ <coughs> คือว่า เฮ้ยบวรทอล์กสวัสดีครับ คนในคนแรก เกิน เซฟ อุ้ย มันเซฟ เซฟจีหรือเปล่าครับ ลืมไปหมดแล้วทุกคนเสาร์นี้นะครับ ใครอยู่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้นี่หว่า สวัสดีฮะคนเก่ง ลงสวัสดีหูมีแต่ดาราเข้ามาดูผมเขินอะ วันนี้ใครอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์ก็มาหาพวกเราได้นะครับ ดูน้องเต้นเสร็จแล้วก็มาหาผม ผมโชว์แค่2เพลงนะครับ หล่ออ่ะน้องจริงพี่กู๊ดเมื่อไหร่จะมาสอนผม ใครอยู่แถวเซ็นทรัลเวิลด์มาหาผมได้นะครับ6 โมงนะครับ6 โมงตรง6 โมงตรง有点甜ความเมื่อวานปวดหลังไหมครับ ปวดสุดๆ แล้วก็อย่าลืมดูซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับ ใครอยู่แถวเซ็นทรัลเวิลด์ไหม Hello from Hi from Peru Hello I have not Oh my god พี่อู๋ร้องเพลงจีนให้ฟังหน่อย มาฟังที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ แฟนพี่ต้าห์อู๋ก็อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ใครมาเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นแฟนหมดเลย มี sound check sound check บ่าย 3ครับนปจตเจนเย็นนะครับ บอสมาหาพี่ดิลงมาหาพี่ พี่ชั้นล่าง <laughs> Hello from Vietnam Hello ส่งใจไปครับขอบคุณครับ หา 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 India Really I already have fans from India and Peru เดี๋ยวจะไปรอดูพี่อู๋หลงเลิกทำมาเป็นเถอะ คนไม่ได้ไปมีสิทธิ์ไหมคะ น่าจะมีไลฟ์นะHello こんにちは私はต้าห์อู๋です พี่อย่างใจร้ายอ้าว ผมผิดอะไรเนี่ย I can't wait for tonight Love in Translation. Yeah, don't forget to watch our series and don't forget to like come join in exchange application like Twitter and talk about our series in #LoveInTranslation EP 6 โอเค เจอนะทุกคน มาหาหน่อยเซ็นทรัล มาหานายได้ไหมครับ Hello from Myanmar. Hello. Come on, fly here. 你好，蔡有福，你好。你们有没有在泰国吗？คืนนี้ใครทำร้านพังคะ ใครถักผมให้พี่อยู่ไม่ได้ถัก กัมพูเดีย Hello เราดูซีรีส์คืนนี้ครับ หาที่ไหนครับ อุ้ย มาได้เลยนะครับ Central World นะครับ ลาน อย่าทำเสียงกันใจไม่ดี Eat Eat อยู่ค่ะ ใช่หาอะไรทานก่อนได้เลยนะครับ วันนี้มาเจอกันนะฮะ <coughs> 在中国等你。我不确定了，福战的活动会不会走，因为我听说他们要可能没有了，可能我也不知道。 <sighs> 我很伤心的ฝนตก อ้าว ฝนตกจริงเหรอ Are you okay พี่ I'm so okay. I'm with you guys like being here. The Cocoon Central World นะครับ มาได้เลยงานแฟชั่นโชว์นักศึกษานะครับ มาเช็คอินกันก่อนได้นะครับ ที่ Central World เลย ลานนะจัดข้างในนะครับ ตรง Central World ชื่องานว่า Graduate Fashion Week นะครับ ช่วยร้องเพลง Last Love ด้วยนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝนตกเหรอ เดี๋ยวก็หยุดตอนเย็นน่ะ โซนอีเดนนะครับ พินเลยนี่ รถลงมาหาพี่เร็ว พี่อยู่ข้างล่าง พี่จะไป sound check แล้ว มาหาหน่อย คืนนี้ตับพังร้องไห้เหงา อยู่คนเดียว ไม่มีใครมาหาเลย โดนทิ้ง เศร้า เศร้ามากๆ จริงๆวันที่ 25 ผมมีแข่งวอลเลย์นะ Hi from Spain. Hola. Hola. Respetado Purico แต่งหน้าอยู่ครับ ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ วันนี้เห็นไม่แต่งหน้าก็น่ารักแล้ว Wait, can you speak English? Of course. Why I can't? Just for communicate. พี่มิกมาดูน้องหน่อย เศร้าอะไร เศร้าแหละ ตีเศร้าไปก่อน สู้ๆจ้ะ งุยแกก็แรงเกิน <laughs> Te amo แปลว่า I love you right? มันหวานเกินพี่ไม่ต้องการต้องการสิครับ จะไม่ต้องการได้ยังไง So how many boys love are you in right now? How many boys love? You mean series, right? I have just one. Love in translation. กอยแกกินข้าวยัง ยังเลยครับ มาเหอะพี่มิกถ้าพี่ผมไม่อยากให้พี่เหนื่อยไง พี่มาหาผมก็ได้ Love you for India. Oh, so happy here. 我看谢谢恋恋不懂了哦ฝากด้วยนะ我们的电视剧 French. If you want me to talk, if you want me to speak, I can't. Kenapa kamu manis? 宝贝แปลว่าอะไรครับพี่อู๋今天好帅谢谢 Yes, tonight Love in Translation is gonna be on air. Okay, in EP 6. For international fan, you can watch on YouTube, right? Or maybe in iQIYI application. Only 3 episodes left. Why are there no more episodes? Because you don't know I'm all about that best, no trouble. I don't know. Hello, Brazil. I have just heard. I'm not sure it's like Portuguese song, but I'm not sure that Brazil speak Portuguese, right? Respeitado puriku umzom namaruku Even ave ora mia che come Hello. I hope I met you in personal. I have vacation on December in Thailand. I hope you can. I hope I have like event on December. ตั้งต้นสวัสดีมาหาพี่ดีเก่งจริงอะไม่เคยทันไลฟ์อยู่เลย แฟรงค์สวัสดีครับ ผมก็ดีใจนะ 是不是有福 block 了ไม่ได้บล็อก I didn't block 我没有啊 How many language do you speak? If you teach me, I can speak any language you want. Come on. พี่อู๋ทำอะไรอยู่ครับ พี่อู๋กำลังรอทุกคนครับ พี่เต้สวัสดีครับ สปอยหน่อย今天你好可爱ค่ะ今天你们也可爱你们每天每天可爱วันนี้จะไป ad-lib มาฟังนะ ใครอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ผมจะร้องให้ฟังเพื่อนๆน้องๆมาหาหน่อยน้องเจผมเมื่อวานแบบสวัสดีครับคุณเงาะเมื่อวานคือแบบไปดู789มา ก็คือแบบสุดยอดมากเจคือเต้นเวอร์แล้วก็โป๊มากเรารู้สึกว่าเด็กขนาดนี้โตไปจะขนาดไหนโอ้ยกินไม่ได้
หลอดไหมเอากระดูก
Respect ไปดีกว่า ทุกคนบ๊ายบายครับ ใครอยู่แถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมาเจอกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก
ก่อนนะ
ไปแล้วพี่อู๋ทำสีผมไม่ได้ครับ